ต่อด้วยเที่ยวกระจกเพชรกับสิงห์บางสองร้อยครับในประเภทเรือเจ็ดฝีพายครับ
ก็เรียกว่าเที่ยวสามเหมือนกันอาจารย์
เออเจ้าแม่ประดูเงินครับเจ้าแม่ประดูเงินด้วยความเคารพครับแล้วก็คนคนสวยเมืองเพชรครับขอเรียนเชิญเลยครับเราพยายามที่จะให้ภาพของท่านสมบูรณ์ที่สุดเพราะเป็นถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับขอความร่วมมือเลยครับท่านรองเบื้อครับต่างคนต่างเหนื่อยครับเพราะเป็นอย่างครับด่วนเลยครับขอบคุณครับ
เรือในเที่ยวต่อไปนี้ครับมารอแล้วครับเรือกระจกเพชร สิงห์บางสองร้อยอยู่ตรงไหนครับ ไปหรือยัง โอ
มาเลยพ่อ้พ่อไม่ต้องไปตั้งไกลพ่อเจ็ดคนแค่นั้นพ่อ
โหไปกลับลำอยู่ฝั่งพูน
ใช่ โอ้ย
ไปเกือบถึงประจวบแน่แก
พี่หน่วยสั่งลูกน้องบอกให้รีบมาด่วน
เออไม่ต้องไปตั้งไกลพ่อมาใกล้ๆ
ใช่
เอามาเร็วๆโอ้เรือ
กระจกเพชรรออยู่แล้วครับ
เรือจมเรือจม กำลังวิทน้ำกำลังวิทน้ำออกจากเรือ
อ๋อ เรือมันคว่เรือมันคว่ำ
อ๋อ
ใช่
เรือมันคว่ำ
เฮือกควมพี่น้อง
โอ้ย
ครับอย่างไรก็ตามขออนุญาตใช้คำว่า รบกวนหน่อยนะครับทีมงานของคนสวยเมืองเพชรกับเจ้าแม่ประดูเงินครับขึ้นเลยครับ
ครับ ต้องขึ้นแล้วครับ
อยู่ตรงไหนรีบไปครับ
ประโดเงินกับคนสวยเมืองเพชรครับต้องขึ้นครับ
ครับ จะได้สมบูรณ์ที่สุดในสนามครับ
เออ เรือเอกวินัยครับช่วยโทรประสาน ผู้ควบคุมฝีพายประดูเงินที่อยู่ฝั่งขนนขอได้โปรดให้ความร่วมมือหน่อยนะครับ ถ้ายังไงฝั่งคนี้ครับคนสวยเมืองเพชรเสื้อสีเขียวครับขอเล่นเชิญเลยครับ พยายามจะให้ทุกอย่างมันลงตัวครับ ขอเล่นเชิญเลยครับ
เจ็ดฝีพายเข้าเทียบทุ่นแล้ว
สองร้อยเมตรครับ เจ็ดสิบไพ
จานพีพงษ์
ดูสิว่า
ครับ
เจ็ดฝีพายไง
โอ้
สามเที่ยว
ล่องน้ำแดงกระจกเพชรจากบางน้ำเปรี้ยว
ลอง
จ้องแล้วจ้องแล้ว
น้ำเงิน
เมื่อกี้นี่ไม่มีกองเชียร์มา
เออ
เดี๋ยวนี้กองเชียร์ของบางน้ำเปรี้ยวในนามของกระจกเพชรมาแล้ว ขอเสียงกองเชียร์กระจกเพชรหน่อยเร็ว โอ้นานนานนาน
นั่นนั่น
เอา ไม่น้อยหน้าขอเสียงกองเชียร์สิงห์บางสองร้อยหน่อยเร็ว ออก มาแล้ว
เอาเรือเรือชิงบอกว่าเจ็ดฝีพายร่องน้ำแดงเรือดีในน้ำกระจกเพชรอยู่ร่องน้ำแดงพายบดกับเรือไม่ธรรมดามีคำนำหน้าว่าสิงห์บางสองร้อยพายไปพายมาไม่รู้จะเหลือกี่ร้อยและแล้วทั้งคู่ก็ยังสู้กันดูเดือดเลือดพล่านในลำน้ำเพชรบุรีหลังจวนผู้ว่าไม่รู้ใครเป็นใครหน้าดำหน้าแดงแล้วโว้ย
แล้วเรือดีเนี่ยกระจกเพชรบอกว่าอย่านำอยู่เล่นตอนนี้ปานกลางมาดูกระจกเพชรไปยังกระจกบอกว่ากระจกเพชรไปยังกระจาดกระจกเพชรภายแรงแซงดีรอดปลอดภัยเมื่อไปเจอกับหนังก็สิงห์บางสองร้อยบอกว่าไล่บนไล่บีไล่กันยี่ไล่ติดบอลจากคนในเพชรมาบอกว่า
ไล่ขยี้ไล่ยำไล่ปั๊มไล่ดูดไล่กระซวกขึ้นมาแล้วสิงห์บางสองร้อยกับกระจกเพชรใครอยู่ใครไปกระจกเพชรไล่บนไล่บี้ไล่บี้กันมาแล้วสิงห์บางสองร้อยกระจกเพชรกระจกเพชรกระจกเพชรหัว
สิงห์สองร้อย สิงห์สองร้อยโอ
โอ้
เ
ใช่
อ้ย
โอ้ย
เอ้ย
เอาแก้ว
เอาแล้วเอาแล้วบัดนี้ เถื่อสามบะมีเถื่อสี่แล้วพี่น้อง มัดสิ้นกันที่ ครับบะมี
กับกระจกเพชรขายอยู่ไกลไปกระจกเพชรไล่บวกไล่ปีในปีกำลังสิงห์บางสองร้อยกระจกเพชรกระจกเพชรกระจกเพชรสิงห์
ผู้ใดสิไปผู้ใดสิอยู่ แล้วก็เรือ ประดูเงินคนสวยเมืองเพชร อ่า ผลการตัดสินพี่น้องครับ โอ้ยบ่เป็นตาเสือเลยพี่น้องเอ้ย ผลการตัดสินออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่า
ระหว่างกระจกเพชรกับสิงห์บางสองร้อย
แม่น
เพื่อที่ชนะในเที่ยวนี้
เพื่อ
ได้แก่เรือ
เรือ
กระจกเพชรล่างน้ำแดง โอ้ยจะแมนมัวเนาะ
โอ้ ย
ส่วนว่าสิงห์บางสองร้อยขวนเอ่ยขวนขวนจะไปทางกำแดนใกล้ประเทศต่างขวนเจ้ายางอมอ้ออมอ้อยขวนน้อยต่าวขึ้นมาเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับก็ขอ ครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับว่า เดี๋ยวทางทีวีไทยจะตัดเข้าโฆษณานิดนึงพอเสร็จแล้วจะตัดเข้าสู่พิธีรับถ้วยพระราชทานของเรือสามสิบฝีพายและยี่สิบสามฝีพายครับ เสร็จแล้วเรือสี่สิบฝีพายครับท่านต้องรีบขึ้นไปเลยครับ พอพิธีรับถ้วยเสร็จก็จะตัดสู่ท่าน แล้วผู้แทนเรือมารอครับถ้าภายในเวลาก็จะรับอีกครั้งหนึ่งด่วนเลยครับขอความร่วมมือครับ เจ้าแม่ประดูเงินลงเรือครับขอบคุณครับ อ่าคนสวยเมืองเพชรลงเรือเลยครับ คนสวยครับลงเรือเลยครับ อ่าท่านนายกยุทธกับท่าน ยุทธพลผู้ส่งทีมเรือคนสวยเมืองเพชรบอกผมว่าให้เร่งเรือขึ้นไปเลยครับด่วนเลยครับ